วันนี้เรามีไข่
หนึ่ง สอง
สาม
ไปติดตามดูกันนะคะว่า วันนี้ครอบครัวเราจะทำอะไรกัน
ไปดูกันครับ
บาย
วันนี้จะมาทำขนม
ปังก้อนเมฆหรือคลาวเบส
ขนมอะไรนะ
ขนมปังก้อนเมฆ
ขนมปังก้อนเมฆ
เฮ้ยเขาเอาแค่ไข่ขาวใช่ปะไข่ขาวมันอยู่ในนี้เอง
ตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการ ทำอะไรลูก
ขั้นตอนการแยกไข่
แยกไข่ แยก ไข่ออกจากเปลือกใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยวนี้ ไม่เอา มันแกะยากมาก
เอามือรองลูกเอามือรองเออเออเทเท
ฮือ ฮือมันเละแล้ว
เอามือรองไว้ลูก
ตอนนี้ไข่สามฟอง <coughs> ของเราก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ถึงขั้นตอนการตี
สามสิบกรัมค่ะ
เกิดฟอง เติมน้ำตาล สามสิบ กรัม และตีไปเรื่อยๆจนฟูหยดสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อย
แป้งข้าวโพดสิบกรัม
ใช้สีฟ้านะคะ จากนั้นวางลงบนกระดาษไขเตรียมเข้าเตาอบเลย อบที่
อ่ะใช้หยดเอาก็ได้
ใส่อะไรคะ
ใช้หยดเอานะคะ
สีไข่ไก่ค่ะ
สีผสมอาหารนะครับ ไม่เป็นอันตราย ต่อไปครับ ต่อไปเป็นการ ตัดกระดาษ เพื่อนำไปรอง ขนมปัง
กำลังจะเทลง
ได้แล้ว
โอเคนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรรู้สึกว่ามีซื้อกับข้าวกับข้าว
ปาดให้เกลี้ยงลูก ปาดข้างๆขอบๆแล้ว
มีไชผัดไชโป๊มีปลาทู
ต้องเอาน้ำมันด้วยไหม
หมดนั่นแหละ
จริงเหรอ
อืม
น้ำด้วยนะ
อืม
แค่นั้นแล้วก็ผักลวกผัก
ประมาณยี่สิบห้านาทีอู้มันเละแล้ว
ต่อ ต่อไป นำไปเข้าเตา
ไม่เข้าเลยมันร้อน เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอียงมันอย่าเอียงมัน
เข้าเตา
มันจะเละแล้ว
เข้าเตา อบที่อุณหภูมิ
หนึ่งร้อยห้าสิบองศาประมาณยี่สิบห้านาที
มาแอบดู เริ่มเป็นรูปขนมปังแล้ว กำลังฟู เดี๋ยวมาดูตอนได้เวลาว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร สมใจคนทำหรือเปล่า ได้เวลาแล้ว
เย้ เอามาผัด
ต่อไปจะนำขนมปังออกแล้ว
แล้วก็ ใช่ เอ้าทำไมต้มอ่ะ
ก็แม่ต้องลวกเส้น
อ๋อลวกเส้น แล้วก็เดี๋ยวมีหมูเด้งด้วยมั้ง
นี่คือหน้าตาขนมปัง
แม่มีหมูเด้งด้วยใช่ไหม โอ
นี่นะครับ โอ้้
โอ้ว้าว มันร้อนใช่ไหมแม่
ออกมาแล้วครับขนมปัง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
กระดาษขาดเลย
อ้าวลองสิ
ฉีกตัวขนมปังขึ้นสิขนมปังอะตัวฉีกฉีกเลย
โอ้นิ่มมากร้อนด้วย
ไปดูสิ โอ้โห แจมลองชิมจะเป็นยังไง เป็นไงครับ
อร่อย
เป็นไง
อร่อยมาก
ดูเนื้อสิ
นี่เนื้อนิ่มมากหนังมันจะกรอบๆ
ฉีกให้ดูฉีกให้ดูอ่าฉีกเนื้อให้พ่อดูสิ
เป็นไง
แม่ฉีกอันนี้เลย
อร่อย
นิ่มมาก ต้องให้แบบฟูกว่า
ตอนนี้หน้าขนมปังก็หมดแล้ว กินหมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ครั้งหน้ามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกัน บ๊ายบาย